วันที่ 9 เมษายน 2566 สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้คือคลิปแสดงพฤติกรรมการไหลของน้ำผ่านฝายสันกว้าง หรือบอร์ดเทสเวียนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณท้ายน้ำก็จะเห็นการหมุนวนของกระแสน้ำนะครับ มันจะหมุนวนอยู่บริเวณท้ายน้ำนี่ขณะหนึ่ง แล้วค่อยม้วนตัวออกไปนะครับโอเคนะความสูงนะครับ ความสูงของระดับน้ำเนี่ยเหนือสันฝายก็จะนำมาใช้ในการคำนวณปริมาณการไหลหรือปริมาตรการไหลของน้ำผ่านสันฝายได้ จริงๆแล้วฝายนี่เป็นอุปกรณ์ในการวัดอัตราการไหลของน้ำในรางเปิดประเภทหนึ่งนะครับ ฝายทุกชนิดเนี่ยสามารถที่จะคำนวณอัตราการไหลของน้ำที่ไหลผ่านตัวมันเองได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเข้ามารับชมรับฟังสำหรับนักศึกษาในวิชากลศาสตร์ของของไหลให้บ้างตามสมควรนะครับสวัสดีครับ